มาพี่น้องบาทนี่ฮอดเวลาแล้วดิมึงฮอ มึงฮอก่อน ตับ เนื้อ เข่า แม่งกูอยู่บ่ตาเหลียกดิกอบ
หมอกกว่ากันแล้ว
โอ้ยเบิ่งเพิ่นเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆบ่
เอาบ่เห็นคนบ่ ตับเด้คือบ่ใส่ตับเนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้ว ไม่กูวันคักก็เบาเหือนบาดนี่
แม่
กูอักเดียดแท้วะ
เป็นเป็นเป็นอันพรีเซนเตอร์ยาทายพยาธิในเรื่องของนะ
ฝากลูก ฝากลูกเมียเขาด้วย
อือหือ
อืม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
นั่นเป็น
วันนี้เนื้อสดเป็นพิเศษครับเสียลุง หมดไปสองตัวแล้วดีนะผมไปทันตัวที่สอง วันนี้เขารับปริญญากันนะครับก็เลย ได้สดๆเลย อันนี้ล้มประมาณบ่ายบ่ายสี่โมง ผมโทรไปบ่ายสี่โมงครึ่ง กำลังล้มเลยตัวนี้ นะครับ ก็เลยได้ตับสดๆครับแล้วก็ เนื้อสดๆเลย สดมากครับ เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะถึงจะอร่อยเพราะว่าเวลาหั่นเนื้อเนี่ย เราจะหั่นตัดอย่างนี้นะครับมันถึงจะอร่อยถึงจะแซ่บ แต่ไม่ขนาดนี้นะอันนี้มันตายนะเนี่ยติดคอตายรุ่นนี้ ใครจะทำคำใหญ่ผมไม่เอาหรอกติดคอมานี่ตายฟรี อันนี้ก็เป็นไส้อ่อนครับเดี๋ยวเอาใส่ อ่าเอาไปคน เป็นแจ่วครับนี่เอาใส่ในนี้ ครับคนแจ่วเอาเนื้อชิ้นหนึ่งติดลงไปด้วย ก็ เอาใส่อย่างเงี้ยครับเอาใส่แจ่วอย่างเงี้ยมันอร่อยดีนะเนี่ย มันนัว ก็ใครชอบก็ดูนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูครับเพราะว่า มันเป็น ถ้าภาษาอีสานก็มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ ความมักมันบ่คือกัน บางคนก็ ชอบอีกอย่างหนึ่งบางคนก็ชอบอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็ไม่วิไม่วิจารณ์กัน การกินแต่ละภูมิภาคก็ไม่เหมือนกัน นะครับ คนอีสานกินเนื้อดิบคนญี่ปุ่นกินปลาดิบ นะครับ คน กินไม่เหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตเดี๋ยวผมหั่นเนื้อให้ดู เตะเตะถือโทรศัพท์มานี่เตะไอ้หั่นเนื้อ ถือหั่นเบิ้งหั่นเนื้อ เนื้อเหนียวดีครับว่ะ ซ้ำขาเฮียนงานเลย ซ้ำเนื้อขาแต่เฮียนงาน ดูเวลาหั่นเนื้อนะครับ หั่นตัด ตอนนี้ได้การนี้ด้วย เอาเรื่อง สดอ่ะ อืม
ไอ้โลครึ่งติ หรือสองโลหนึ่ง
แน่นโลเครื่องทั้งหมด อยากได้มีดญี่ปุ่นดิ <laughs> ว่างทีเดียวขาดนะ นะ พี่น้อง ยำซื้อข้าวคั่วมาบ่วะ เออเดี๋ยวไหม อืมพี่น้องเอ้ย เห็นได้สิกินเหลือ แม่นเฮ็ดจั่งใดสิกินหมดดิ เนื้อยังดิ่งๆอยู่เลย เดี๋ยวดิคนลาไปเบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งยาวจักหน่อยพี่น้องคนลาพร้อม โอเคครับ มาพี่น้องบาดนี้ฮอดเวลาแล้วเด้มึงห่อ มึงห่อก่อน ตับ เนื้อ ข้าว แม่งกูสิบ่ตาเหลียกดิกอบ
หมอกกว่ากันแล้ว
โอ้ยเบิ่งเพิ่นเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆบ่
เอาบ่เห็นคนบ่ ตับเด้คือบ่ใส่ตับเนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้ว ไม่กูวันคักก็เบาเหือนบาดนี่
แม่
กูอักเดียดแท้วะ
เป็นเป็นเป็นอันพรีเซนเตอร์ยาทายพยาธิในเรื่องของนะ
ฝาก ฝากลูกเมียข้าด้วย
อือหือ
อืม อืม
พี่อีทกับพี่อีทแล้วงานนี่ เจอพี่ท็อปเข้าไป
อืม อืม
อันนี้อันนี้ลาบบ่เฮ็ดลาบบ่
อืม
อันนี้แม่นหยังนะลูกพี่นี่
อืม
กึดกึดนี่ อันกึดกึดนี่คือหยัง
แค่นะ เพราะเราเตะ
เหมือนพอดี
เดี๋ยวหนึ่งคนหลับ
เหมือนติดไปอีก
เห็นแต่บักอัน มันเป็นจั่งใดรสชาติลูกพี่
นี่หนังกึดกึด
คาวบ่ มันคาวบ่ บ่อันนี้ไหม
ไอ้อันเนี้ย
อืม
บอกข้าวได้ล่ะมึงบอกกินเด็ เอ้ยอย่ากินนะกอบเลย
เห็นแต่ เห็นแต่หัว
มัน บอกมันตายเลยกอบมึงอย่ากินนะ มันอันตราย
เอาอีกแล้ว
กินปุ๊บมันตายเลยดิ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อย่ากินอย่ากิน ให้ผู้ใหญ่กินเด็กหน่อยอย่ากิน มันดื้อมันมึน
มันหยาบมันหยาบ
มันหยาบ
เด็กน้อยมันสิหยาบ
เอาเจ๊นั่ง จอยมันไม่จอย อืมคำนี้ บ่มีเขาเลยคำนี้
โอ้ บอกว่ายังย้านอ่ะ
ส่วนส่วนบ่มีว่ะ ไม่ตับทะลักว่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์
น่าจะเอากูไปเป็นพรีเซนเตอร์ลาบโลกเนาะ อืม
ครับบ่เห็นพอคว้ากันบ่
อ๋อ
โอ
ลาบหมอนี่ไหม
้ ร้อยเลือดโพด
โอ้นี่ต้นของเสียไหม
เงย
เนื้อมันท่านได้ดูดเลือดเลย
บวยจะเคลียร์ โอ้ ไปนี่ก็สิเปิ้นเป็นปอบซะบ่ลูกพี่ โอ้ คือแดงมันจะยานเนี่ย
ที่จริงมันต้องใส่ปลาแดกน้ำ มันมันซิม
สูตรไปสูตรมันเด้ เดี๋ยว
กูอยากให้เบ้าแดกก็เบ้าเหินมาอยู่นี่ มาซิม มาไอความบุไปแล้วมันก็เห็นมากระตุนทะลุขึ้นหลังคา
Very good มันติ
แสบเพียง <coughs> เดี๋ยวจะตักเอ่อ มา ใส่จานคุยพี่น้องเลย จอยไม่ต่ำยังงงงงงกินบ่อื่นบ่อยาก มันจะไปเอาเมียมือใดก่อน
ก่อนปีใหม่
ขามเล่าเลยติ
อยู่ลาวเลยล่ะสิมาขามหยัง
เวียงจันทน์ติที่ไหน
มันเพิ่นว่าเอ้า คือบ่แต่งโลดสิไปหยังหลายรอบสิได้ไปแล้ว
เนาะ
นี่เขียวแท้ท้องก็บ่ได้ท้อง
โอ้โหเขาก็อยากเป็นครอบเป็นครัวบ้า
เอ้า โอ้ย
มาพี่น้องมา
ก็เอิ้นไปหมดทุกคนแหล้วคือบ่ไปแต่งทีเดียวมันก็แล้วแต่สิทธิของเขาอีกล่ะอย่างหนึ่งอะ
อืม
อืม
เย้ ใบบักเกอร์ใบบักกูดใบบักกูด ตึม ซอยมันขาดลงไป
อันนี้ของอิหยังเนี่ย
มันฟิต
พ่อใหญ่พวงถามหา มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
ไงพวง
อืม บ่เห็นหน้าเห็นตาบ่เห็นโทรมาเล่นนำ มึงไปเอาเบอร์มันมาให้กูไว้แหน่เด้อเพิ่นว่า เจ้ามีโทรศัพท์อยู่บ่พ่อใหญ่พวง
ใส่ใบบักเบือสันเนาะเกี๊ยวมันจังแซ่บอันนี้ใส่อ่อนนี่พี่น้องเนี่ยเนี่ย อืม กรอบยังเบลจาน
มันเป็นอิหยังเนี่ย
ไม่ใช่หลับ คือผง
เฮ็ดได้ยินบ่เนี่ย
เดี๋ยวตักลาบคุยบ้างพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวคุยลาบให้เบิ้ง ซกเล็กนี่นะเขาเอิ้นซกเล็ก เนี่ย อืม เล็บข่อยขึ้นเหลืองเลย ขออภัยด้วยพี่น้องเลย ฮะ แล้วแล้ว อืม เจมเห็ดยำมาปะทะซอยจุข่อยละเงิด อันนี้ก็สูเนื้อซอยจุบ่ได้หรอมันใหม่แห้งมันมันมันเถอะล่ะ พี่น้องเอ้ยฟาดอัดสองมือบาทนะ อ๋อใส่อ้วนไหม หมดแล้วอีพอ ให้น้องไปเก็บผักกระโดนมั้ง มันจะมาเผาทันได้เลยบุเนี่ย
มันมีพัดลมมาเปิดสิวะ คือฮ้อนแท้ บอกบอกผู้ใดมาเอามาเปิดไหมพัดลมใหญ่ๆนะ
พัดลมตัวหนึ่งอยู่ในห้องเนี่ยที่ไปเอามาเปิดบ้าน
ในห้องเสียเต้า
เออ อ่ะคำเนี่ยพี่น้องเด้อเดี๋ยวขออนุญาตกิน สัตว์คำยังไงให้เบิ้งเนี่ยเอาก่อนอื่นเอานี่แต่ก็มันยังกรุบกรับดีเลย พาคิริว นะ ขออภัยในบางลีลา คนมันเล็บเงาเจ็ดจังเลย อ่ะ ไม่คำเขาผมนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ซอยจุหอนโหดเอาอีกจักตุ่มอีกจักคำจักหน่อย อืมพูดนะ เอา ขอมีความสุขครับในการรับรับชมด้วยพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเดี๋ยวยังมาเบิ่งตอน บัตรสิจบบัตรหนังจบพี่น้อง ครับผม เอาไทยจะบัตรในจอย นี่ครับให้พี่น้อง อืม
ไอ้หม่องเสียมันอยู่ไสล่ะ